สวัสดีนักเรียนต้อนรับเข้าสู่ช่องนิฮงโกสเตชันนะ
とって一秒あなた真剣な目をしたから、そこから何も聞けなくなるの星屑 loneliness。
เนส
きっと愛する人を大切にして知らずに臆病なのね。
愛する人を大切に知らずに臆病なのね
落ちた
落ちた涙も
涙も見ないふり。
見ないふりすれ違いや
すれ違いや周り。
回り道をอ่ะต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ช่อง 日本語ステーション นะครับ ก็สำหรับคนที่เรียนฮิระคานะกับคาตาคานะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาฝึกในเรื่องของการอ่านการเขียนคำศัพท์ให้มันคล่องนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีบทถัดไปเนี่ยที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆจังๆ แล้วก็เรียนอยู่แค่สี่สิบกว่าบทเท่านั้นสามารถ อ่านพูดฟังเขียนอะไรเงี้ยเออ <coughs> ได้หมดเลยนะอ่ะมาเรามาเริ่มต้นอย่างแรกคือ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นประเดิมเลยคำว่าคำศัพท์เนี่ยก็คือคำว่าโคโตบะนะก็คือนิฮงโกโนโคโตบะก็คือคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะหรือว่าโคโตบะเราก็รู้แล้วว่าแปลว่าคำศัพท์นะอ่ะทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนคำที่มีหนึ่งพยางค์กับสองพยางค์เนาะเอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับง่ายๆไปก่อนอย่างแรกเลยเราต้องมาเจอน้องแมวน่ารักเนาะอ่ะคำศัพท์ตัวแรกที่เราจะเรียนนะก็คือคำว่าเนโกเนโกนะครับก็คือตัวนี้เลยเนอุ้ยเนโกนะเนโกแปลว่าแมว แมวนะทุกคนเนโกเนาะทีนี้วิธีการก็คือเราก็ลากเส้นนี้มาก่อนนะการเขียนตัวอักษรนี้แล้วก็ม้วนหางมันเนนะแล้วก็โคเนโกนะครับเนโกแปลว่าแมว แล้วก็ม้วนหางนะใครยังไม่ได้เอาสมุดขึ้นมาก็เอาสมุดขึ้นมาได้เลยนะครับเราก็ฝึกจดตามไปนะเนโกแมวเคยเห็นบางทีเราจะเรียกว่าน้องแมวใช่ไหมครับแต่คนญี่ปุ่นเขาเรียกเนโกจังนะครับเนโกจังอ่าเนโกจังเราก็จะเติมคำว่าจังตรงนี้เหมือนชินจังอ่ะนะน้องชินจังอ่ะเนโกจังจังเนาะไว้เติมอะไรก็ได้ที่แบบว่าคนญี่ปุ่นเขาเห็นว่าแบบเอ็นดูน่ารักน่ารักเนี่ยชินจังเนโกจังนะน้องแมวเนาะอ่าถัดมา <coughs> อินุอันนี้ไม่ต้องบอกก็คือมีแมวก็ต้องมีหมาใช่ไหมทุกคนวิธีการจำภาษาง่ายๆนะพยายามจำเป็นกลุ่มจำเป็นกลุ่ม grouping ความจำให้เราได้นะครับอันนี้ก็คือขึ้นคำว่าอินุอินุนะสองตัวเองสองพยางค์อินุอินุเมื่อกี้เราเรียนตัวนี้ไปแล้วเนาะอันนี้ถัดมาเป็นตัวนุนะอี แล้วก็นี่ เห็นไหมมันจะมี ม้วนหางตรงนี้ปากมันก็จะอื้ออื้อตามนะ อาเซนเซจะให้เทคนิคนะครับ เทคนิคการจำนะ ตัวเนี้ย ทุกคนให้เราดูให้เราดูตรงนี้มันชัดๆนะ เอา <laughs> งงกับปากกานะทุกคนเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติด อ่ะให้เราดูตรงนี้ คล้ายๆสระอุไหม คล้ายๆสระอุเนี่ยสระอุนะเนี่ย วิธีการจำเนี่ยครับอันนี้คล้ายๆสระอุอีนุ เนาะอันนี้เป็นแถวของแถวนะนะนินุ เนโนนะครับอันนี้คือตัวนุ เอ้าไม่ติดตั้งนั้นเอาใหม่ <coughs> อ่าอีนุเนาะอ่าตัวนึเห็นไหม เราลากเส้นอย่างเงี้ยคล้ายๆสระอุไหมทุกคนแค่นี้เราก็จำได้แล้วเนี่ย นี่ นี่ อ๋อเนี่ยนี่ นี่เทคนิคการจำนะคือมันมีรากหางเหมือนสระอุอ่ะเราก็เรียกว่ามันว่าอินุนะอินุอินุก็คือน้องหมา นะ อินุจังไม่มีมีแต่ชื่ออื่นบางทีเราจะเรียกว่าน้องหมาด้วยอินุจังไม่ค่อยไม่ไม่มีนะไม่มีเอ่อเขาก็จะเรียกชื่อมันไปเลยเนาะว่าสมมติถ้ามันชื่อว่าทาโร่นะเราก็เรียกว่าทาโร่จังอย่างเงี้ยนะครับอินุอินุแปลว่าน้องหมานะครับอ่า ถัดมามิซึ มิซึตามที่เราเห็นเนาะก็แปลว่าน้ำนะครับแปลว่าน้ำ น้ำนะทุกคนน้ำ มิซึ อ่าให้เทคนิคการจำตัวมิเนี่ย ทุกคนว่ามันคล้ายตัวมอม้าไหม มันคล้ายมอม้าอยู่นะ เนาะ มันคล้ายมอม้า เนี่ยอันนี้คือมอม้าเราแต่ เราต้องลองจินตนาการเนี่ยเหมือนมอม้าเอียงตัวเห็นไหมทุกคนมอม้าเอียงตัวนี่ แต่เพียงแค่ว่าไม่มีหัวเห็นไหมตัวนี้ว่ามีสำหรับเทคนิคคือสำหรับใครที่จำไม่ได้นะให้เราลองแบบคิดเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราอย่างเช่นมอม้าอย่างเงี้ย เรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน <coughs> มอม้าอย่างเงี้ยเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับ <coughs> เรารู้จักอยู่แล้วเราก็ มาจินตนาการได้เลยว่า มันคือตัวมอม้ามิ มิ เออ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ อ่าสอง คำนี้อ่านว่ามิซึ มิซึ ไม่ใช่มิสึ นะทุกคน ถ้ามิสึ มิสึเขียนอย่างนี้ มิ แล้วก็ซึ ไม่มีเทนเทน คำคำนี้คือมีเครื่องหมายเทงเทง เทงเทนคือเครื่องหมายอักษรเสียงขุ่น อักษรเสียงขุ่นหมายความว่าอะไร อักษรเสียงขุ่นหมายความว่าเสียงขึ้นจมูก นะทุกคน เสียงมันขึ้นจมูก เพราะฉะนั้นเวลาคนญี่ปุ่นออกเสียง อันนี้มันเป็นเสียงที่ไม่มีในภาษาไทย คนไทยก็จะต้องฝึกในการ ออกเสียงนะ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเนี้ยในภาษาไทยนะครับ มิซึ มิซึนะ ก็คำหนึ่งเนี่ย เราดูคัดลอกสักสิบครั้งนะ ใครที่ยังจำไม่ได้ก็เบิ้ลไปมากกว่านั้น มิซึ มิซึ มิซุโอคุดาไซ มิซุโอคุดาไซ แปลว่าขอน้ำ ขอกินน้ำหน่อยนะ มิซุโอคุดาไซ อ่า เดี๋ยวจะเขียนให้ดู คำว่าคุดาไซนี่เป็นสำนวนนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนนะ มิซุโอคุดาไซ เนาะ มิ ซึ โอ คุ ดะ อ่า ไซ ถ้าปากกามันเสถียรกว่านี้นี่จะดีมากนะครับ มิโซคุดาไซ โอคุดาไซเนี่ยแปลว่าขอ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าขอน้ำกินหน่อยนะ มิโซ คุดาไซ อ่า ถัดมา เท เท แปลว่ามือเรา อันนี้ง่ายไหม ง่าย เท แปลว่ามือนะครับ มือทั้งฝ่ามือเลยเนี่ย เรียกว่าเท เท เนาะ มือ แปลให้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวบางทีบางคนก็ อาจจะเข้าใจผิดเนาะ เท ก็อักษรเทตัวเดียวนะ เท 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 อันนี้ไม่ยาก เพราะว่ามันสั้นนะครับ เท อ่า ถัดมาคำว่า คิ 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 นี่แปลว่าต้นไม้นะทุกคน คิ คำเดียว ต้นไม้ วิธีการจำ อันนี้ อ่า เดี๋ยวเขียนให้ แปลให้ก่อนเนาะ ต้นไม้ วิธีการจำคือตัวเนี้ย เหมือนสระเอีย แล้ว ตัวนี้แทนคอควายนะ อ่านว่า คิ คิ เนาะ คิ มันก็คล้ายๆต้นไม้อยู่นะ คิ คิ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เอาจริงๆมันจะมีคำซ้ำทางเสียงเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ โดองกิ เขาเรียกว่าโดองกิเนาะ แต่ว่านักเรียนยังไม่ต้องจำนะ ไว้แบบบทที่มันเริ่มยากขึ้นยากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ <laughs> ซับซ้อนขึ้นเราค่อยไปใส่ใจ คีแต่ว่ามันจะมีอักษรที่เรียกว่าคันจิเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มคำว่าต้นไม้ อักษรจีนเนี่ยมันมีที่นามาจากโบราณญี่ปุ่นเขาไปยืมคันจิมาจากจีนนะครับ อันนี้ คิ ต้นไม้เนาะ อันนี้อ่านว่าต้นไม้แปลว่าคิ คิต้นไม้ แต่ถ้าต้นไม้หลายต้น จีนเขาก็จะมาเขียนอย่างนี้เลย นี่ รวมกันอ่านว่าโมริ โมริ อ่า ก็คืออันนี้คือต้นไม้หลายต้นเห็นไหม รวมกันปุ๊บ โมริ โมริ ก็เรียกว่าต้นไม้หลายต้นเรียกว่าอะไร ป่า เนาะ ต้นไม้ต้นเดียวเราเรียกว่าคิ แต่ต้นไม้หลายต้นเรียกว่าป่า ตัวคันจิเราก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ คิ อ่า ไม่ใช่ โมริ นะ อ่านว่า โมริ โม ริ โม ริ โม ริ สวยเชียร์ อันนี้สวย โมริ อ่า เมื่อมีป่าก็ต้องมีภูเขา เนาะ คำที่สิบแล้วนะทุกคน อ่า ภูเขาคำที่เก้านะครับ ภูเขานะฮะ ภูเขา ภูเขาก็คืออย่างนี้ นี่คือภูเขา คนญี่ปุ่นเรียกว่า ยามะ ยามะ นะครับ ภูเขานะครับ ภูเขา เขียนสั้นๆว่าเขานะ เขาคือภูเขานะ ทุกคน ไม่ใช่เขาฉัน เขาเธอนะครับ ยามะ ยะ มะ มะ อันนี้คล้ายๆมอมานะ เห็นไหม มะ คล้ายๆมอมาเนาะ ไอ้วรรคมะเนี่ยคล้าย มอมามาก ยะ มะ ยะ มะ อ่า ถ้าจากภูเขาเป็น อาเมะ อาเมะ เสียงลงท้ายตัวนี้นะ อาเมะ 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 อาเมะแปลว่าฝน อ่า อาเมะแปลว่าฝน นะ ฝน เม็ดฝน อะไรเงี้ยครับ อาเมะ เนาะ วิธีเขียนก็ง่ายตัวอะเนี่ย อักษรตัวแรกของญี่ปุ่น อะ เมะ เนาะ อะมีตัวนี้ เมะไม่มีนะ เห็นไหม เมะไม่มี เนาะ อะ ชอบสุดเลยตัวอ่านเนี่ยมันน่ารัก อะ นะครับ เม ไม่รู้ว่านักเรียนเป็นเหมือนกันไหมอาเมนะครับ แปลว่าฝน ตัวคันจิเขียนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวข้างหลังจะสอนเขียนตัวคันจินะ ติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> อาเม ฮิ ฮิ หรือว่าไทโย ฮิ แปลว่าพระอาทิตย์นะครับ ฮิ ก็ตัวฮิคำเดียว ฮิ นะ ฮิ ตัวคันจิก็คือตัวนี้ ฮิ นะครับ แปลว่าพระอาทิตย์ ไอ้ปากกาดิจิตอลนี่แบบไม่ work ละ ฮิ เดี๋ยวเอาใหม่ เขียนแล้วไม่ค่อยแบบ คือเราต้องค่อยๆลากอ่ะ อืม แปลว่าพระอาทิตย์ไม่สวยเลย <laughs> ฮิ นะครับ ฮิ ถัดมาเมื่อมีพระอาทิตย์ก็ต้องมีพระจันทร์นะครับ พระจันทร์นะครับ พระจันทร์คือ ซึกิ ซึกิ ซึ คิ ซึ คิ ตัวนี้ต้องลากออกมาหน่อยนะทุกคน ตัวนี้ต้อง ต้องลากออกมาหน่อยนะ ซึกิ ตัวคันจิ ซึ คิ นะ 月が綺麗です月が綺麗ですแปลว่าพระจันทร์สวยนะครับ 月が綺麗ですหรือว่า月が明るいです月が明るいですพระจันทร์ส่องแสงสว่างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูนะเผื่อแบบทุกคนเดี๋ยวเรื่องการแต่งประโยคเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามเนาะเราเอาคำศัพท์อ่านให้คล่องๆก่อนนะครับอ่านศัพท์ให้คล่องก่อนซึคินะเป็นคำช่วยนะครับคิเลเดส ซึกิงะคิเรเดสอะไรอะไรงะคิเรเดสแปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยสวยเนาะในที่นี้ก็คือพระจันทร์สวยนะครับอ่าถัดมาดอกไม้นะครับฮานะฮานะอันนี้ก็คล้ายนอนหนูนะเห็นไหมคล้ายนอนหนูเมื่อกี้คล้ายมอม้านะครับอันนี้คล้ายนอนหนูนะฮานะนะครับฮะนะฮะนะฮะนะเขียนไปเรื่อยๆซักคำศัพท์สิบตัวนะตัวคันจิ อ่านว่าฮานะ นะครับ ฮานะ ถัดมาคือคุจิ คุจิ ปากนะครับแปลว่าปาก คุจิ คุจิ คุ จิเนี่ยไอ้ไอ้ใช่ไหมลักษณะของตัวอักษรเนี่ยมันคล้ายๆกับการออกเสียงของภาษาญี่ปุ่นนะทุกคนแบบเราทำปากคำว่าคุนะคุคุปากเรามันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นรูปร่างคุมันถึงอ่านว่าคุไง คุ คุคุจินะครับ คันจิ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ คุ คุจิ คุจินะแปลว่าปากนะครับคุจิ เมื่อมีปากแล้วก็ต้องมีตานะ ตานี่ง่ายมากเลยคำเดียวเม เมนะครับ เม เม เหมือนเราจะเขียนตัวเมได้สวยสุดแล้วเมนะครับตัวคันจิ นี่เม นะครับเมแปลว่าตาไม่ใช่ลูกตานะตาเลยเรียกว่าตาอย่างเงี้ยตา ลูกตาเรียกว่าริวกังยากไปอันนั้นเป็นภาษาแพทย์ไม่ต้องนะครับอ่ามิมิ มิมิ หู นะครับหู มิมิน่ารักเชียร์หูนะครับมิมิ มิมิอ่า มิ มิ นะทุกคนมอม้าเอียงมี มี นะ มี จดตามกันไปนะมิมิ ตัวคันจิ อันนี้แปลว่าหูนะครับ มีหูแล้วก็ต้องมีเท้านะครับอาชิ อาชิ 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 อ่านว่าอาชินะครับอาอุ้ย เอาใหม่นะลบ อาชิ อาชิ อาชิเท้า อาชิ อาชิ เท้านะครับ ใกล้เคียงกัน เมื่อมีเท้าระวังเท้าไปสะดุดก้อนหิน <laughs> ระวังเท้าไปสะดุดก้อนหินก็คือ อิชิ อิชิ อิชิอิชิ อิชิ ก้อนหินนะอิ ชิ อิชิ ตัวก้อนหินก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือคันจิของตัวก้อนหินนะครับอิ ชิ อ่ะอีกรอบหนึ่งเนาะ อิชิ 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 นะ ถัดมาคำว่าโคเมะ โคเมะแปลว่าข้าวนะครับโคเมะ โคเมะ โคเมะออกเสียงตามเซนเซนะ先生の通りに言ってください先生の通りに発音してくださいออกเสียงตามอาจารย์นะครับ先生の通りにคือตามอาจารย์言ってくださいกรุณาออกเสียงนะ先生の通りに言ってくださいเนาะออกเสียงตามอาจารย์เนาะ ถัดมาคำว่าโค เม โค เม โค เม โค เมข้าว โคเมะแปลว่าข้าวนะทุกคนข้าว <coughs> ข้าวที่เป็นเมล็ดเมล็ดนะโคเมะ นะ อ่าฮิโตะแปลว่าคนนะครับ ฮิโตะแทนว่าคนเนาะ ฮิโตะ ฮิโตะ ฮิ โตะ ฮิโตะภาษาญี่ปุ่นดีอย่างหนึ่งคือมันออกเสียงตามตัวอักษรเลยมันจะไม่เหมือนภาษาไทยที่แบบภาษาไทยคือเป็นเสียงที่ควบกันแล้วถึงออกเสียงจริงๆภาษาไทยออกเสียงยากกว่านะแต่พอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันออกเสียงตามตัวอักษรเนาะอ่าฮิโตะ ฮิโตะตัวคันจิก็คือตัวนี้นะฮิโตะนะครับ ฮิโตะ ฮิโตะ ฮิโตะอ่าคำนี้ก็ไม่ยาก อ่ะอันนี้เราก็จบในเรื่องของคำนะไปฝึกอ่านนะทุกคนก็คือฝึกอ่านฝึกเขียนหรือเปิดพจนานุกรมก็ได้เอาแค่คำหนึ่งพยางค์สองพยางค์ให้เราอ่ะเน้นอ่านให้คล่องเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะมีบทถัดไปอ่ะเซนเซก็จะแบบ เร็วขึ้นเลยนะเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องการออกเสียงเนี่ยก็คาดหวังว่าทุกคนเนี่ยก็พอจะได้แล้วแล้วเดี๋ยวติดตามตอนถัดไปนะครับเพราะว่าเราจะมาฝึกออกเสียงคำสามพยางค์กัน ไปแล้วนะบ๊ายบาย